โค้งสุดท้ายก่อนปิด โค้งสุดท้ายจ่ายเงินเยียวยา 5,000 รีบเช็ค 3 ข้อความสำคัญ แบบไหนได้เงินแน่ และแบบไหนต้องรีบทบทวนสิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่า คลังเตรียมปิดทบทวนสิทธิมาตรการเยียวยา 5,000 บาท วันที่ 10 พฤษภาคมนี้ ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะล่าสุดด้วยตัวเองได้ที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com ในหัวข้อตรวจสอบสถานะปุ่มสีเทา ซึ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและรวดเร็วที่สุด เพราะจะมีการปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันทุกวัน ไม่มีค่าใช้จ่าย และลดการเผชิญความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ทั้งนี้หน้าจอจะแสดงผลเป็นสถานะต่างๆ เช่น หากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่า ท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา 5,000 บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด ในกรณีนี้โปรดรอรับการโอนเงินเข้าบัญชีหรือพร้อมเพย์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ หากพบข้อความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มหรืออยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ ในกรณีนี้โปรดรอการตรวจสอบข้อมูล หรือการลงพื้นที่ของผู้พิทักษ์สิทธิ์ ซึ่งจะเร่งดำเนินการให้อย่างรวดเร็ว หากไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรอง จะพบข้อความว่าไม่ได้รับสิทธิ์ พร้อมระบุเหตุผล ซึ่งหากไม่เห็นด้วยกับผลการคัดกรองสามารถขอทบทวนสิทธิ์ได้ ก็คือยื่นทบทวนสิทธิ์ปุ่มสีม่วง ก่อนที่กระทรวงการคลังปิดรับยื่นทบทวนสิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่ 10 พฤษภาคม 2563 เวลา 24 นาฬิกา ทั้งนี้นะคะล่าสุดมีผู้ผ่านเกณฑ์แล้วอยู่ 12.8 ล้านรายนะคะ แบ่งเป็นกลุ่มผู้ที่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองตั้งแต่รอบแรกจำนวน 4.4 ล้านราย กลุ่มที่ขอข้อมูลประกอบอาชีพเพิ่มเติม และผ่านเกณฑ์จำนวน 5 ล้านราย และกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์ และก็ผ่านเกณฑ์จำนวน 3.3 ล้านราย กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินเยียวยา ให้ผู้ได้รับสิทธิ์ส่วนใหญ่จำนวน 11 ล้านราย ภายในวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 และส่วนที่เหลือประมาณ 1.8 ล้านราย จะดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในสัปดาห์หน้า นายลวรณกล่าวว่า ในส่วนของการรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน พบว่ามี2กลุ่มหลัก ดังนี้ 1. กลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ เนื่องจากข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้อง กระทรวงการคลังจะพิจารณาแนวทางการให้ความช่วยเหลือที่เหมาะสมต่อไป 2. ก็คือกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ แต่ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อและนามสกุลที่ลงทะเบียนไว้ ในกรณีนี้ท่านสามารถแก้ไขบัญชีให้ถูกต้องได้ ก็คือเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน ปุ่มสีเหลืองนะคะ ซึ่งเมื่อท่านเข้าไปเปลี่ยนแปลงวิธีข้อมูลการรับเงินแล้ว จะเพิ่มสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไข ทั้งนี้การแก้ไขบัญชีสามารถแก้ไขได้1ครั้ง หากยังไม่เรียบร้อย ขอแนะนำให้ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนจะสะดวกที่สุด โดยไม่ต้องดำเนินการอะไรเพิ่มเติมอีก กระทรวงการคลังจะมีการตรวจสอบและโอนเงินให้ทุกสัปดาห์ในวันอังคาร ทั้งนี้กลุ่มที่ขอข้อมูลการประกอบอาชีพเพิ่มเติมจำนวนประมาณ 6.5 ล้านราย โดยในจำนวนนี้มีผู้ที่ยังไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.raomaithingan.com อีกประมาณ 600,000 ราย โปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์จากมาตรการเยียวยา 5,000 บาทอย่างรวดเร็วค่ะนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารนะคะ ที่ทางช่องคนอ่านข่าวนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ